ยังไงวะมึงชื่ออะไรนะเนี่ย
ครับ โอเคครับ
ไม่มึงทำงานยังไงมึงไม่ออกมาเรียกกูอยู่อบตของวาปีมึงไม่โทรหากู ไอ้หา
อืม อ๋อ ครับ
มึงรับงานเข้ามาเท่าไหร่
อ้าว
อ๋อมึงอ้าวมึงมึงอ้าวทำบ้าอะไรแล้วมึงไม่โทรหากูหรอกกูอยู่อบตใกล้ๆมึงอ่ะ
อ๋อ
ไอ้หมาไอ้ชาติชั่วนะมึงมึงเจอส้นตีนแน่มึงพูดมึงทำแบบเนี้ย
ตรง
มึงโทรมาอีกแล้วมึงเจอส้นตีนกูนะมึงดาบมึงอยู่มึงเป็นตำรวจอยู่สภ.กุมภาวามึงชื่ออะไรนะเดี๋ยวกูไปตามหามึงพรุ่งนี้กูจะไปหามึงที่ กุมภาวาปีหาสภ.กุมภาวาปีมึงไม่ออกหมายเรียกล่ะเขามาเขามาแจ้งความเจ้าทุกข์ชื่ออะไร
อ๋อ ครับ ได้ครับได้ครับ
เจ้าทุกข์ชื่ออะไรมึงมึงบอกมามึงบอกมาคนที่แจ้งความมึงบอกกูไปกุมภาวาไอ้ชาติหมา
ครับ
ครับพ่อมึงเหรอมึงต้องบอกที่เจ้าทุกข์ชื่ออะไรลูกหมา
อืม
มึงคัดทำพ่อมึงเหรอ มึงเป็นตำรวจภาษาอะไรฮะ มึงไม่รู้กฎหมายหรือไง
อ๋อ อ๋อใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับพ่อมึงดิ
ครับ
มึงส้นตีนแล้วกูไปหามึงที่สภ.กุมภาวาปีเนี่ยกูรู้จักพนักงานสอบสวนนี่นะไอ้ชาติหมากูยังขอเขาให้มาเป็นไก่รปภหน่วยเลือกตั้งกูอยู่เลยกูจะทำหนังสือขอเขามันเป็นรปภหน่วยเลือกตั้งมันที่ยี่สิบแปดอยู่เลยกูจะเลือกตั้งอบตนี่ไอ้หากูอยู่อบตกุมภาวาปีมึงเป็นใครวะไอ้ชาติหมา
ครับครับ อ๋อ
อ๋อพ่อมึงเหรอมึงอ๋อมึงอ๋อมึงครับมึงทำพ่อมึงไหนรู้ว่ากูเป็นใครเนาะกูยังรู้มึงเป็นใครนะมึงด่าอะไรนะไอ้ชาติหมามึงพูดมาเลยกูจะแจ้งความเนี่ยเบอร์มึงอ่ะมึงเสร็จกูเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
มึงไม่ต้องพับมึงเจอแน่กูแจ้งความแน่มึงโทรมาเนี่ยมึงบอกว่ามึงมาบอกผู้ใหญ่บ้านกูมีพยานหลักฐานแน่นอนเลยว่ามึงบอกว่ากูเนี่ยโดนกักตัวอยู่สภ.กุมภาวาปีไอ้ชาติหมา
หืม
มึงเฮือล่ะมึงเฮือมึงเจอแน่มึงไม่ต้องกลัวมึงเจอแน่กูจะแจ้งความแน่ถ้ามึงไม่เปิดเชื่อมึงไม่บอกว่ามึงไอ้ใครโทรหามึงแล้วมึงรับเงินเข้ามาเท่าไหร่กูแจ้งความแน่
ครับครับ ได้ครับ
มึงไม่ต้องครับมึงชื่ออะไรอยู่บ้านไหน
ครับผมเป็นตำรวจที่กุมภาวาปีนี่แหละครับเดี๋ยว
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณคุณพ่อพี่คุณชื่ออะไรบอกยศบอกตำแหน่งมาผมสุรการศรีบุญเรืองผมเป็นนักวิเคราะห์อยู่อบตกุมภาวาปีคุณชื่ออะไรครับบอกชื่อคุณมาเจ้าหน้าที่
พรุ่งนี้เลยครับ ครับ ครับครับ อ๋อ
บอกชื่อพนักงานสอบสวนมา
ครับ ในการ
บอก
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ครับ
บอกชื่อพนักงานสอบสวนมาร้อยตำรวจอะไรร้อยตำรวจเอกอะไรบอกชื่อพนักงานสอบสวนมา มึงไม่บอกมึงเจอได้แจ้งความกลับเนี่ยไอ้ห่า
ครับครับ
มึงบอกมามึงบอกชื่อมึงมา
ได้เลยครับ ครับผม
มึงบอกชื่อมึงมาเดี๋ยวนี้เลยมึงบอกชื่อมึงมากับนามสกุลมึงมาเดี๋ยวนี้เลยกูอยู่อบตมากุมภาวะปีมึงทำไมไม่เข้ามาหากูไอ้ห่า
ครับ
มึงอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยแค่สองกิโลนี่สามกิโลเนี่ย
ครับ
ครับพ่อมึงเหรอมึงบอกชื่อกับนามสกุลมาไหมกูแจ้งความพรุ่งนี้
ครับ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ที่โรงพักกุมภาวะปีนี่แหละครับ
คุณชื่ออะไรโรงพักกุมภาวะปีคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร คุณไม่ทำไมไม่โทรหาผมผมอยู่อบตกุมภาวะปีทำไมคุณรู้ดีว่าผมอยู่ไหนคุณทำไมไม่โทรหาผมคุณโทรไปทำบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาเกี่ยวอะไร คุณทำงานภาษาอะไรมึงเป็นตำรวจภาษาอะไรวะเนี่ย
อืม
มึงอยู่กสกุมภาวะปีมึงชื่ออะไรมึงบอกกูมาที่กูรู้จักอะกูแล้วกันนะพรุ่งนี้กูไปหามึงไงล่ะมึงจะได้เจอกูจะพากูจะไปกูจะลากความกูกับผู้กำกับด้วย
ครับ ครับครับ ครับ
มึงชื่ออะไรเผื่อมึงจะได้มาเป็นรปภที่หน่วยเลือกตั้งกูไอ้หา กูจะไม่เอามึง
ครับไม่ได้ไปแล้วครับ
เออมึงชื่ออะไรล่ะมึงชื่ออะไรล่ะมึงไม่ได้ไปล่ะมึงชื่ออะไร หามึงชื่ออะไรกูสุรการศรีบุญเรืองอยู่อบตกุมภาวะปีเนี่ยมึงชื่ออะไร
คุณ อ๋อใช่ไหมครับ คุณทำงานที่
มึงชื่อ
ที่หน่วยงานราชการใช่ไหมครับ
ไอ้ชาไอ้ชาติหมามึงไม่รู้ได้ไงมึงบอกว่ามีคนมาแจ้งความกูไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไอ้ชาติชั่วเอ้ย
อ๋อ
มึงจะให้กูจับได้นะมึงมึงจะให้กูเจอมึงนะ
การ ครับผม ครับการใช้คำพูดเนาะ
ครับพ่อมึงดิไอ้ชาติหมา
ครับ
มึงจะโจมตีนกูนะกูกูสาบานกูเจอมึงนะกูจะเอาฟันมึงออก
อ๋อ
มึงทำบ้าอะไรมึงทำมึงเป็นตำรวจบ้าอะไรมึงไม่มึงโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านมึงบ้าเหรอมึงต้องโทรหากูดิ
ครับ
มึงมึงมึง เขามาแจ้งความเขาไม่บอกที่อยู่มึงเหรอบ้านพ่อมึงดิเวลาแจ้งความไม่บอกที่อยู่ผู้ไม่บอกไอ้ชี้ที่อยู่ของ ผู้กระทำผิด มึงเป็นมึงมึงไปเรียนกฎหมายมาจากไหนมึงไปเรียนจบ ตำรวจมาจากไหนชาติหมา
ครับ
มึงไม่บอกชื่อล่ะมึงทำไมไม่บอกชื่อล่ะมึงจะให้กูไปเจอมึงอ่ะ
อ๋อ ผมเป็นคนประสานให้ร้อยเวรครับ
อ่ะร้อยเวรชื่ออะไรหามึงทำไมไม่ให้ร้อยเวรโทรหากูให้ร้อยเวรโทรมาเบอร์นี้สิไอ้ชาติหมา
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ
ร้อยเวรชื่ออะไรมึงบอกกูที่ร้อยเวรชื่ออะไรกูรู้จักร้อยเวรที่นั่นอยู่ชื่ออะไรกูไปประชุมกับที่อำเภอตลอดกูไปเจอร้อยเวรเจอกูไปประชุมกับปลัดอำเภอนายอำเภอตลอดเลย
ใช่ไหมครับ ครับ
มึงมึงจะบอกกูบอกว่ากูไม่รู้จักเลย กูอยู่ใกล้ๆมึงเองไงสามสี่กิโลไอ้หา
ครับ
มึงบอกว่ามึงบอกชื่อพนักงานสอบสวนมากูจะโทรหาเขาเอง โอ้มึงนี่พวกมึงนี่มึงบอลนะมึงบอลเจ็บตัวแล้วนะกูบอกไว้ก่อนนะ
อ๋อ
อ๋อพ่อมึงเหรอมึงมีแต่อ๋อกับครับนี่ไอ้ส้นตีนเลยมึงพูดอะไรมากกว่านั้นได้ไหมมึงเป็นตำรวจสถาบ้ามึงพ่อเหรอ
ครับ
อยู่ไหนละไม้เรียกมึงอ่ะ
ครับเดี๋ยวจะแจ้งร้อยเวรให้ครับร้อยเวรแจ้งให้ประสานไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งร้อยเวรพ่อมึงดิ มึง มึงแจ้งร้อยเวรพ่อมึงดิมึงแจ้งร้อยเวรพ่อมึงโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านทำไมมึงแจ้งร้อยเวรพ่อมึงเหรอแล้วมึงโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมึงบอกแจ้งร้อยเวรไอ้ชาติหมา
เรื่องนี้แหละครับ
มึงจะแหมถ้ามึงอยู่ด้วยนะมึงโดนมึงฟันมึงจะออกแล้วนะมึงโกหกไปโกหกมาเนี่ยชาติชั่วมึงเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ครับ
มึงไม่ทำแล้วมึงไม่กล้ารับเนี่ย
ครับ
บ้านพ่อมึงดิโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ไอ้กระจอกไอ้ส้นตีน โอ้มึงบอกชื่อมามึงด่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยกูฟังไม่ชัดเลยว่ะ
อ๋อไม่ได้ฟังนะครับ
เออมึงชื่อชื่อมึงยังไม่กล้าบอกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ
ร้อยเวรพ่อมึงดิชื่อมึงมึงยังไม่กล้าบอกเลยมึงจะบอกชื่อร้อยเวรมึงยังไม่รู้เลยร้อยเวรชื่ออะไร บ้านพ่อมึงเหรอมึงไม่รู้จักชื่อร้อยเวรกับนามสกุลร้อยเวร
ครับครับ ครับ
มึงเป็นมึงเป็นมึงเป็นมึงบ้านพ่อมึงเหรอมึงไม่มึงบอกมึงกูถามชื่อร้อยเวรเนี่ยมึงไม่บอกกูเนี่ย
พ่อผมตายแล้วครับพ่อผมตายแล้วครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวมึงจะไปตามพ่อมึงแน่นอนกูจะบอกให้
ครับ
ไอ้ชาติหมาเอ้ยมึงคิดอ่ะมึงมึงใช้ส่วนไหนคิดอ่ะมึงรู้จักกูหรือเปล่ามึงสืบประวัติกูหรือยัง
ครับ
ไอ้ส้นตีนเขาจ้างมึงมากี่บาทล่ะ เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่กูจะให้มึงมากกว่านั้น
อ๋อครับ เดี๋ยว
มึงครับ
มาพบร้อยเวรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ร้อยเวรพ่อมึงนี่มึงบอกเลยว่าชื่อร้อยเวรชื่ออะไรกูจะไปพบมึงเดี๋ยวนี้เลยมึงบอกชื่อร้อยเวรมาเลยมึงบอกชื่อมึงกับชื่อร้อยเวรมากูจะขับรถไปเดี๋ยวนี้ไอ้ชาติหมา
ครับชื่อร้อยเวรเป็นคำสั่งของผู้กำกับนะครับผู้กำกับให้
เออเออนั่นแหละมึงพูดกลับบ้านพ่อมึงบอกมามึงจะให้กูไปพบใครไอ้ชาติหมาไอ้ชาติชั่ว
ประสานนะครับครับผู้กำกับ ศูนย์แปดหนึ่งครับ เบอร์โทรผู้กำกับครับศูนย์แปดหนึ่ง
ไอ้ชาติหมาไอ้ชาติชั่วมึงออกมึงบอกมามึงบอกมามึงทำไมไม่ออกหมายเรียกมาหมายเรียกมึงอยู่ไหนไอ้ชาติหมา
ครับ
มึงโทรไปถามพ่อมึงเหรอตรงนั้นอ่ะ มือถือมึงกูมึงกูมึงก็มึงก็มีไม่ใช่เหรอเขาไปแจ้งความเขาไม่บอกเบอร์มือถือมือถือกูเหรอเขาไม่บอกแล้วว่ากูทำงานอยู่อบตกูว่าปีเขานั่งกูนั่งอยู่นั้นน่ะทั้งวันนี่หา
อืม
ไอ้ชาติหมา มึงอะกลัวทุกตีนแล้วนะกูจะบอกให้นะมึงให้กูจับได้นะ กูจะเอามึงมึงกูไม่เอามึงไว้นะชดไอ้ตำรวจบ้านพ่อมึงเนี่ยมาทำตัวแบบนี้ไอ้ชาติชั่วเนี่ย
ครับ
เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่ล่ะห้าร้อยเหรอไอ้ชาติหมา
เอาการปฏิบัติหน้าที่เขาต้องให้เขาตั้งนะครับ
เออมึงปฏิบัติหน้าที่มึงชื่อมึงยังไม่กล้าบอกเลยไอ้ชาติหมาเอ้ย
ครับการที่จะบอกชื่อกันคนเขาพูดภาษาคนเนี่ยเขาถึงจะน่าจะพูด เป็นภาษาคนนะครับเราคนไทยเราไม่ใช่คนต่างประเทศนะครับ
เออมึงมึงมึงก็บอกมา มึงบอกมามึงบอกมามึงไม่ต้องเยอะเยอะมึงบอกมาไอ้ชาติหมากูจะไปหามึงที่สบกุมภาปีเลยกูบอกไปหามึงเนี่ยมึงบอกชื่อมึงมากูจะไปหามึง
อ่า
กูจะไปหามึงเนี่ยเดี๋ยวนี้มึงบอกชื่อมึงมาเลยกูจะไปหามึง
อืม
มึงบอกชื่อมึงมาไอ้ชาติหมาเอ้ย ต้นตีน มึงให้กูจับได้ให้กูเจอตัวมึงนะ
ครับ